ครับเราเข้ามาเราก็จะเจอตัวที่มันเป็นเข้าสู่ระบบ เราก็ล็อกอิน ตอนนี้เราเป็นล็อกอินที่ตรวจนับเนาะอ่าก็เราก็ใส่ตัวที่ทางทีมงานได้ได้ทำตัวรหัส password username ไว้ให้แล้ว
อืมครับ
นะครับนี่เราก็ใส่ตัวที่ทำ E D R สาม ก็ P I ก็ สอง C O N รหัสตอนแรกก็ตั้งง่ายๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้ถ้าเกิดตัวที่เป็น user นะครับ ถ้าเกิดอยากตั้งรหัสใหม่คำเข้าไปพิมพ์คำว่าลืมรหัสก็ได้นะครับ
ก็จะส่งไปที่เมล
เราก็จะส่ง ใช่ แล้วเราก็จะเข้าไปตั้งรหัส แล้วก็จะมีอีเมลบอกไว้ว่าจะให้ส่งไปที่อีเมลไหน อ่า แล้วก็เอาเมลปัจจุบันที่เราสามารถอ่านได้ แล้วก็เข้าไปได้ครับ อ่า แต่ตอนนี้ผมเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเข้ามาแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของวิทยาลัยธัญบุรีนะครับผม อ่า ในการตรวจ
ก็คือเลือกหนังสือตรงข้างล่างได้เลย
ใช่ครับ อันนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปหน้าปกติก็จะมีรายชื่อไปเนมตัวนี้แอดมินสามารถปรับเปลี่ยนเองได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยอบรมให้แอดมินอีกทีก็ได้ครับ
เดี๋ยวลองเข้าไปสักเล่มได้ไหมครับ
เข้าไปสักเล่ม
เอาลงทุนหุ้นด้วยตัวเองก็ได้
ลงทุนหุ้นด้วยตัวเองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ปุ๊บมันก็จะสามารถเปิดได้นะครับ ก็จะมีอยู่นะ เราก็เพิ่มไปที่ชั้นวางนะครับ
เราต้องเพิ่มเข้าไปที่ชั้นวางก่อนถึงจะอ่านได้
ใช่ครับใช่
ไหน
เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ปุ๊บ
ลองเปิดอ่านอ่านลองกด
อ่าเราก็เพิ่มไปที่ชั้นวางนะครับ ก็จะอ่านหนังสือเล่มนี้ได้ละ
อ่านเล่มนี้เลยอ่ะลองไป
อ่า เรากดเข้าไปปุ๊บ
แต่ก็คือคนอื่นแบบคนที่สองเขาจะมาอ่านไม่ได้เพราะเราซื้อเล่มเดียว
ถูกต้อง ถ้าเกิดเรายืมอ่ะ เรายืมปุ๊บ คนที่สองจะอ่านไม่ได้ แต่สมมติเราอย่างเงี้ย เราอ่านแล้วปุ๊บ แล้วเราก็คืน คนที่สองก็เข้ามาอ่านได้ครับ
อ๋อ
อ่า ยืมก็อยู่ที่เราตั้งว่าว่า
จะให้ยืมกี่วัน
กี่วัน ใช่ อันนี้ต้องอยู่ช่วงเป็นระบบของอินเทอร์เน็ตเนาะ
ครับไฟค่อนข้างใหญ่ปะ
ไฟล์ค่อนข้างใหญ่ มันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แต่จริงๆเราเรากดมาแล้วอ่า
อ๋อนี่ได้ละ
เรากดมาจริงๆไม่ใหญ่ครับ ถ้าเกิดจะเป็นอ่านให้ดี ถ้าเกิดอ่านจากแอปมือถือครับ โหลดเก็บไว้ก็จะ
มันก็จะเต็มหน้าจอ
ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช่ มันก็จะเต็มหน้าจอ อันนี้ก็เป็นการเปิดนะครับ อ่า เลือกหน้าได้ ค้นหาได้ ถ้าเกิดเราอ่านไปแล้ว แล้วเรากลับเข้ามาอีกเนี่ย ปุ๊บ ระบบจะถามหาว่าคุณจะอ่านหน้าหน้าปัจจุบันที่เคยอ่านไหม
อืม
ระบบจะมีการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้เราเราก็เปิดหน้า ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ก็เปิดไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีสารบัญตามหนังสือที่ที่ที่เล่มจริงเลยนะครับ อ่า ก็มีเรามีขยายนะครับ ขยายได้ มองไม่เห็น อ่า ขยายไปนะครับ ปิดไปก่อน เนี่ยครับ ถ้าเกิดมันโหลดมาแล้วเราก็ไม่ช้านะเวลาเปิด เนี่ยดูครับมันจะเปิดสไลด์ไปเรื่อย นะครับแต่อ่านข้อมูลในในเว็บไซต์อ่ะจะไม่สามารถทำการบันทึกขีดเขียนหรือ mark อะไรได้
แต่ถ้าอ่านในโทรศัพท์
แต่ถ้าเกิดเป็นแอปสามารถ
อ๋อก็คือต้องโหลดแอป
ใช่ต้องโหลดแอปยังไงอาจารย์ต้องโหลดแอปเพราะว่าตัวห้องสมุดเนี่ยที่เด็กใช้อะครับจะต้องเป็นการโหลดแอปไปอยู่แล้วเด็กไม่ค่อยได้ดูจากผ่านเว็บหรอกอันนี้อาจจะบอกอาจจะเป็นผู้บริหาร ที่นั่งอ่านอยู่
อันนี้เราต้องโหลดแอปอะไรอะครับ
แอป ซี เอ็ด เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยใช่เอ่อ
แอปซี เอ็ด
ซี เอ็ด e-library ครับมันก็จะขึ้นมา
เดี๋ยวลองเปิดมือถือ
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวลองเปิดดูได้ครับ
เลยก็ได้ครับ อ่า
อาจารย์ไปที่ Play Store
ไปที่
Play Store ที่ที่อะไรก็ได้ครับที่ไม่แน่ใจอันนี้ iOS ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปที่ใช่ครับ
อ่าพิมพ์คำว่า ซี เอ็ด เลยครับ ซี เอ็ด e-library เนี่ยครับตัว ซี เอ็ด e-library กดกดเลยไหมครับ
โอเคครับ
กดไหม
อืมปิดอัน
ผิดไม่ใช่ อันข้างบนนะครับ ซี เอ็ด e-library นี่ครับ
ตัวไหนเอออันนี้
ตัวนี้ใช่ตัวนี้ครับตัวนี้ได้เลยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ <coughs> นะครับหน้าตาก็จะเป็นตัว ซี เอ็ด e-library ขึ้นมา
อันนี้ก็ใส่รหัส
อาใส่ password ตัวนี้ได้เลยอาจารย์ ซี เอ็ด ให้อาจารย์ใส่นะครับ อ่าก็ตัว password ซี เอ็ด s ขีดกลาง ed ขีดกลาง ed ครับผม at
แล้วก็ตัว at
s ใช่ครับ at แล้วก็ tut
tyt ป่ะ
เออ tyt โทษทีครับ .com
dot com
แล้วก็ password หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับ อ่าเนี่ยเราก็จะเข้ามาสู่หน้าตัวของแอปพลิเคชัน ซี เอ็ด ที่อยู่ในมือถือครับ
อืมก็คือไอ
มันก็จะคล้ายๆมันลิงก์กันอยู่แล้ว
ดี กับ password คือมันจะ ลิงก์กับตัว
อ่า
หน้าวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับใช่ก็คือปุ๊บ อ่าเราก็จะเข้าไปกดยืมอ่านได้เหมือนกันเลยครับ
อืม
อืม แต่ตัวเนี้ยมันต้องกดเพิ่มเข้าไปที่ชั้นวางก่อนนะครับ
ไม้ทนแล้งเงินล้าน แล้วก็ต้อง
อืม กดดาวน์โหลดใช่
ดาวน์โหลด
อันนี้จะบอกว่าดาวน์โหลดอ่ะถ้าเกิดจะให้ดีอ่ะดาวน์โหลดจาก Wi-Fi อะครับมันจะเร็วกว่า เมื่อกี้
อ๋ออันนี้ on Wi-Fi อยู่ครับ
อ๋อ on Wi-Fi อันนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็กดดาวน์โหลดได้เลย
ดาวน์โหลด
อ่าจะเร็วเห็นไหมครับถ้าเกิดจาก Wi-Fi มันก็จะวิ่งปื๊ด
อ๋อหน้าที่รอเมื่อสักครู่ก็มาจากตัวโหลดอันนี้เหมือนกัน
ใช่ครับมาโหลด อ่านร้อยเปอร์เซ็นต์คราวนี้เราก็อ่านได้แล้วอ่า
อืม
ครับ
จำนวนหน้า
จำนวนหน้า
จำนวนหน้าทั้งหมดดูยังไงอะครับ
ในมือถือ อ๋อนี่ไงมันจะถามที่ผมอ่านก็คือที่ค้างอยู่
อืมอันนี้ค้างไว้
ใช่ครับ
มันสามารถไปหน้าแบบที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย มีบอกหน้าไหมไม่มี
ไม่แน่ใจตัวตัวในแอป เดี๋ยวอาจจะต้องให้น้องอบรมให้มันจะมีหน้าบอกอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะในในในตัวของเว็บไซต์จะมีบอกอยู่
ใช่ในตัวเว็บไซต์มีบอก ตัวนี้
อาจจะต้องดูจากข้างนอกครับ ดูข้างหน้า สมมติเราไม่อ่าเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ จำนวนหน้าอันนี้แชร์
Add bookmark น่าจะเป็นแบบ
ไม่ได้อันนี้มุกปาก็คือที่เมื่อกี้ผมบอกคือ
อืม
ที่ จำนวนหน้าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามน้องอีกทีนะครับ ว่าในตัวแอปพลิเคชันมันมีบอกหน้าไหม อันนี้มันมีแต่อยู่ข้างบนอย่างเดียวต้องไล่
อืมมีร้อยสี่สี่หน้า
ครับอืมอย่างเงี้ยอันนี้ดูได้จากตรงนี้ อ่าอย่างเงี้ยครับอันนี้เมื่อกี้อะไรนะครับไม้ลงทุนใช่ไหมไม้ทนแล้งเดี๋ยวเราลองกลับไปที่
ไม่ทนเลย
ไม้ทนแล้งกัน โอ้
เอ๊ะแล้วถ้าเราจะแต่งเว็บแบบอื่นๆทำไงอะครับ
แต่งเว็บอื่นๆใช่ไหมครับ
ใช่หน้าหน้าเดสก์ท็อปหรือหน้า home main menu เหมือนแบบเราอยากจะแทรกแบบอื่นๆเข้ามาอย่างเงี้ย
แทรกตัวแบนเนอร์คือที่เราจะปรับเปลี่ยนได้แบนเนอร์นะครับ
ใช่ ครับ
ก็ ไปที่ ห้องสมุด การจัดการห้องสมุดเหมือนเดิมนะครับ อ่ามันก็จะมีตัวนี้ คำสั่งผู้ใช้คลิปในการอีบุ๊ก อ่านี่ครับ อีบุ๊ก
รายการวิดีโอคลิปคือยังไงอะครับคือนอกจากหนังสือก็คือมีขายเป็นวิดีโอได้วยเหรอครับ
วิดีโอคลิปก็คือตัวที่มันเป็น อันนี้ก็คือ ของอาจารย์เดี๋ยวนะ
นอกจากหนังสืออีบุ๊กก็คือมีพวกแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาใช่ครับเนี่ยครับวิดีโอคลิปก็คือมันต้องดาวน์โหลดมาจากของ
วิดีโอด้วย อืม
YouTube คือถ้าเกิดอาจารย์จะทำอะไรแล้วแต่หรืออาจารย์ของมีผลงานหรือจัดกิจกรรมอันเนี้ยก็คือต้องไปฝากไว้บน YouTube ก่อนเพื่อเราใช้ cloud ฟรีเราไม่ได้เก็บค่าค่า cloud เพิ่มนะครับ
xCloud นี่มีตัวจุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นวิดีโอคลิปไม่ไม่จำกัดครับ
อ๋อวิดีโอคลิปไม่จำกัด
สามารถใส่ได้ใช่ใช่ คือ cloud จริงๆมัน
ก็คือต่อไปถ้าแบบเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ครูภายในวิทยาลัยเป็นคนทำมาก็คือลง YouTube เสร็จแล้วก็มาลงลิงก์นี้
ใช่ ก็ก็คือดึงได้เลยมันก็จะมีเมื่อกี้นะครับเข้าสามารถเข้าไประบบของการจัดการ
อืม
ของสมุดนะครับ
แล้วอันนี้ถ้าผมจะเพิ่มชื่อเข้าไปต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
อ่า
เพิ่มชื่อ user อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้ user หมายถึงผู้ใช้ใช่ไหมครับ
ผู้ใช้ครับ
เราก็มาจัดการของผู้ใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือที่เขามีมาแล้วใช่มีแอดมินอยู่ใช่ครับ
อ๋อ export Excel
Export Excel มาสมมุติ add new ใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสมมุติเราปุ๊บ add new มาปุ๊บมันก็จะเป็นไฟล์ของ เนี่ยครับ เราก็กรอก กรอกตามนี้อันนี้ก็คือการที่ทำทีละคน
อืม ครับแล้วทำหลายๆคน
ถูกไหมครับ ถ้าทำหลายๆคน เราก็ต้องไป add Excel ออกมาเนี่ยครับ
import user
import user เนี่ยครับ
อืม
Excel อ่า
อ่ะ โอเค อ่ะได้ละไฟล์อยู่ข้างล่างครับ
อ่านี่อยู่อ๋ออยู่นี่เห็นแล้วอ่าเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือการจัดการของ ทั้งกลุ่มอาจจะเกิน สิบคนยี่สิบคนอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยครับอ่าเราก็ใส่ชื่ออันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอ่าตัวอีเมล สมมุติว่าอาจารย์มี
ตรงอีเมล ล่าสุดอะครับก็คืออีเมล
ครับ อีเมลของของอาจารย์หรือหรือตัวผู้ใช้แต่ถ้าเกิดไม่มีเราสามารถสร้างอีเมลหลอกได้
ครับ แต่ว่าอีเมลตัวเนี้ยก็คือจะเป็น user ใช่ป่ะ ใช่ไหมตัวนี้เลย
ตัวอีเมล ใช่ใช่ครับตัว user
แล้วถ้าตรงเนี้ยผมใส่เป็นหมายเลขนักเรียนนักศึกษาได้ไหม
ได้ครับตัวตัวนี้คือ สามารถทำได้เลยสมมติว่าผม มีหมายเลขนักศึกษาหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับอ่าเราก็ตั้งไปหนึ่งสองสามสี่
ครับ แล้วรหัสผ่านรหัสผ่านนี้ต้องตรงไหนครับเนี่ย ก็คือมันจะกำหนดมาให้เลยว่าเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่ป่ะ
ตัวนี้ครับ ใช่อยู่อยู่ที่เราตั้งครับแต่เราตั้งขึ้นไปครั้งแรกก็คือสามารถใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้เลย
แล้ว ตรงไหนเอ่ยถ้าจะใส่รหัสผ่าน อันนี้
เห็นนะครับ
มีชื่อมีนามสกุล มันน่าจะตั้งมาให้เลยใช่ป่ะแบบใส่แค่ ตัวอีเมลไว้
ใช่เราเราตั้งอีเมลไว้อย่างเดียว รหัสก็จะถูกตั้งขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่เพื่อที่เมื่อกี้ผมบอกว่าไอ้ตรงที่มันน่าเริ่มอะครับคำว่าลืมรหัสผ่านสมมติว่าอาจารย์บอกเออไม่ฉันจะแก้รหัสเป็นของฉันเองอันเนี้ยอาจารย์ก็ไปแก้ตรงโน้นแต่อันเนี้ย
อืม
คนที่เป็นแอดมินจะไม่รู้แล้วนะครับว่า ว่าน้องคนนั้นอะใช้รหัสอะไรแต่ถ้าเกิดยังเป็นอันเก่าที่อยู่เราสามารถเข้ามาดูในนี้ได้ครับ
อืม
อืม
อันนี้เดี๋ยวน่าจะต้องเพิ่มในส่วนของแบบเออช่อง password อยากให้แบบเหมือน
แบบนะครับที่จริงมันมีช่อง password อยู่นะ ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนระบบใหม่ตามที่ลูกอาจารย์แจ้งกันนะครับ
อืมครับ
ก็เลยผมไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วเหมือนกัน ฮัลโหลอาร์ตเอ้ยหน้าตรงที่มันเป็น Excel อะครับช่องใส่ password มันหายไปไหนอะครับ ไอตัวที่กรอกระบบอะครับมันจะมีอีเมล เอ่อ first name ไอ้ name แล้วตัวเนี้ยแล้วก็เป็น admin ใช่ตัว Excel อะครับที่ที่ ใช่ที่จะเอาเข้าระบบแต่คราวเนี้ยไอตัวที่มันเป็นตัวรหัสผ่านมันมันหายไปไหนอะครับ ใช่ใช่ template ของ Excel มาไว้แล้ว ใช่มันจะอยู่ข้างๆครับที่เปิดหา